หืม โอ้ยายเผาข้าวหลามอีกแล้วนี่เด้อมาอยู่เชียงใหม่กับเผาข้าวหลามคือเก่า นี่โอ้ยเผาข้าวหลามเหมือนเดิม ยายเอาใส่ไฟไว้ซื้อตาสิเบิ่งเอง ยายเผาบ่เป็นดอก แต่ว่ายายกอกเป็น ตาสิเบิ่งให้ เผาละปากมันก่อนติแนวนี่ อืม อืมมา
เออ
เออโอ้ยมันจะบังพอดีเลยว่ะ นี่จะบังพอดีพอดีเลย อ่าตาดูจอเด้อบัดนี้ยายเผาบ่เป็นแต่ว่ายายให้เป็นเรียบร้อยให้มาแล้วยายเขาไฟเองเดี๋ยวตาสิเบิ่งให้ ตาเราคนเผาเป็นยายเผาไม่เป็น โอ้ยอยู่ใส่กินแต่ข้าวหลามเถอะว่ะตายายนี่อยู่เชียงรายกับข้าวหลาม
<coughs> หน้านี้ไม้ข้าวหลามกำลังแก่เด้
ฮะ
หน้านี้ไม้ข้าวหลามกำลังออก
กำลังออกแม่นบ่ ให้ข้าวหลามกำลังออก บางซ้ำนี่สิเผาง่ายเด้เนาะถ้าเผาอยู่เชียงรายมันบางไง ไม่ในดวงโอ้เขามาสมบูรณ์ดี ไม่ในดง ไม่ในดงพอผิดแล้วเนาะ นี่บางพอดีจัง พ่อใหญ่เด้อเผากิ่งพ่อใหญ่อยู่เฮียนแต่กี้เราเก่งแต่เราบ่ทันได้เสีย ที่พอเผาดีดีเด้
กู
เออ ที่พอเราเผาให้กินกูว่าสิฮู้จักเผา ให้ให้แล้วเราก็ดังไฟเผาตัว
ไฟสิบ่ไหม้ท่อนกล้วยอ่อนลงบ่
บัว
เอาใส่ข้างนี้นำบ่นี่
อยู่แน่นอน อ่ะยาย
ใส่ข้างนี้นำ
ให้ขังนั่นนะมานี่มานี่
เออสลับกัน
เออ
เออ
เอ๊ะพากันปอกเขาเต็มมันว่าคือเบาจังเลย
เต็ม
เออ
เต็ม กูเคาะอยู่ได้ล่ะ
เต็มเท่นะ ผมว่ามัน
ไม่ใช่ว่ากูบ่เคาะได้ล่ะ
มันเป็นเบา
เฮ้ย
<laughs>
ใส่หนักเป็นหินติเดี๋ยวนี้ กูเคยเห็นอยู่นะมื้อนั้นก็เต็มดีได้แหละมื้อเผากระปูอยู่เชียงราย
ไม่ว่าล่ะถูก
บ่
บ่ใหม่
คือเขาใจอยู่นั่น
อืมปู
มันก็พอเหลียงๆนี่แหล้วบัง
ปีแล้วนะผมใหม่ใหม่สองบอกแต่ว่ามันบ่แตกเด้ใหม่สองบอก
มันสุกเร็วไผมันนี่สุกเร็ว
โอ้ยปูเผาพ่อ นี่อิหยังแม่ใหม่มันสิบ่ใหม่ใบตองเจ้า ไฟลุกถอยออกจักหน่อยนะพ่อ พ่อถอย
อืมถอยยัง
ตีไฟออกห่างบ่
ไฟออกลูกจักหน่อย
ยาย
เออ
ตี
อืม
ตีตีไฟออกมาทางห่างบ่
เออถึงขนาดนั้นเอา
อืมมันมันสิไหม้ปาก เออ เออ มันลูกโพดได้นายมันลูกโพดเด้ เออ เห็นดังยาวๆเออ อืม แต่ว่าอันใหม่ตองกล้วยเด้อวืบวืบเด้นี่
อืมมันก็ไหม้แต่หนวดมันนั่นล่ะ
ไม่ต้องหมด
แก ข้าวหลามก็มีหนวดบ่
นี่มันทางในมัน สุ่มมันบ่ไหม้ดอก
ข้าวหลามมีหนวดเด้ โอ้ข้าวหลามเชียงใหม่มีหนวดตัวนี้ข้าวหลามเชียงใหม่นี่
อืมตีไฟออก
บ่ว่าคือข้าวเชียงรายเด้
บ่ อยู่คนละจังหวัด ซึ่ง
ข้าวหลามเชียงใหม่มีหนวดเด้อพี่น้องข้าวหลามเชียงรายบ่มีหนวดเด้อว่าแต่อยากหัวใช่ปะ
เห็นเขาเผาเขาเขาฝังตัวมันแถว
พญาตาว่าข้าวหลาม
อืม
เออดังทั้งข้าง
มีหนวด
เขาดังไฟข้างนั้นข้างนี้เลย
พญาตาว่าข้าวหลามมีหนวดว่าซั่นว่า
เห็นเห็นแถวระยองเขาเผาน่ะเนาะ
ผมเห็นเขาขายเขาเอาตั้งแล้วเขาเอาถ่านเผาน่ะ
เออถ่านเผา
ผมก็ผมไม่เคยเห็นแต่เที่ยหรอกว่าผมเอาแต่ไม้ธรรมดาเผา เห็นเห็นเขาเผาอยู่นานนี่ทางไปโรงพยาบาลเทพวิญญาณ
เห็นเขาเอาถังแดงมันตัวเผา เขาเผาไปไหนวะนี่ทางไปเมืองพานไปเชียงรายนี่โอ้ยน้ำขังทางหลาย
เผา เหรอ
เอามาใส่อีกมันหลายบังอยู่เด้